ฝึกประสมคำยังไงให้อ่านได้ไว คุณครูที่สอนภาษาไทยและผู้ปกครองหลายท่านที่สอนลูกๆเองที่บ้าน แล้วสงสัยว่าจะสอนประสมคำยังไงดี ให้เด็กๆจำได้และอ่านเป็นคำได้ วันนี้คุณน้ำมีเทคนิคสอนฝึกประสมคำที่ทำให้เด็กๆอ่านได้ไวมาบอกกันค่ะ
การประสมคำก็คือการนำพยัญชนะมาประสมกับสระแล้วฝึกอ่านแบบสะกดคำนะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆมีพื้นฐานการประสมคำที่ดี ก็จะช่วยทำให้อ่านออกเขียนได้ไวขึ้นด้วยค่ะ เทคนิคสอนฝึกประสมคำที่ทำให้เด็กๆอ่านได้ไวก็คือ ให้นำพยัญชนะมาประสมกับสระ โดยให้แยกสีพยัญชนะกับสระคนละสีกันนะคะ เช่นกอไก่สีฟ้า สระอาสีแดง แล้วนำมาอ่านสะกดคำ จะช่วยทำให้เด็กๆแยกพยัญชนะกับสระได้อย่างชัดเจนด้วยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลองพาเด็กๆไปฝึกประสมคำกับครูน้ำได้เลยค่ะ เริ่มที่สระอานะคะ กออากา ตออาตา ขออาขา ฝออาฝา หออาหา ยออายา ชออาชา ลออาลา นออานา งออางา
จบแล้วค่ะสำหรับเทคนิคการฝึกประสมคำที่ทำให้เด็กๆอ่านได้ไวนะคะ ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมนำไปฝึกตามที่บ้านกันด้วยนะคะ แล้วถ้าฝึกแล้วได้ผลเป็นยังไง คอมเมนต์บอกครูน้ำหน่อยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูน้ำด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย